เข้าสวนเลย
ส่งเลย
ยายโทรส่งไป
ไปทุกคนไปเที่ยวกัน วันนี้เราจะไปเที่ยวกันนะจ๊ะ ต้นน้ำไปยัง น้ำ เดี๋ยวไปเอารถก่อน
โอ้ เดินหาเลย
ยายเย็น
มันเด็ดๆ มันยังอยู่เถอะ
ปะ น้องเฟิร์นเป็นไกด์นำเที่ยว ฮะ
แม่กระเป๋าไฟดิ
เป็นไหม
เป็นก่อนแม่หนู
เหรอ ปะ ไปเอารถกัน เออ อันนี้วิวที่บ้าน สวยไหม ตอนนั้นจะไปเที่ยวไหน
ไปเที่ยวน้ำตกกัน
เหรอ ไปเที่ยวน้ำตกนู่น ยายมาแล้ว
ไป
ไปอยู่ เดี๋ยวตาม เดี๋ยวมา
แม่ ทำไมอยากกดเข้าอ่ะ
ก็กดไปสิ
มันกดแล้วน่ะ แม่ดูน่ะ
เออ เดี๋ยวมันก็มา
ไม่สมัคร
แล้วเฟรนจะไปเที่ยวไหนกันล่ะคะ ไปเฟรน หอม อะไรรถคันละเป็นล้านขนาดนี้มึงยังมอง เฟรน ปิดตูดดิ มันมีน้ำมัน